เอาครับมีหมัดขวาโต้ครับแต่ว่าเจอยำแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหเจอขวางหน้าแล้วกรรมการรีบเข้าไปช่วยครับเพราะว่าซีอุยยังไงครับ เฮ้ย นอนทำไมครับ โอ้โหแล้วกรรมการนับไหมครับ เอากรรมการนับนะครับ เอาลุกครับลุกครับ ผมว่าซีอุยแกชกแปลกๆนะครับสู้ต่อครับ สู้ไหมครับซีอุยเอาเข้าที่มุมก่อนให้พักก่อนนี่ฮะเป็นเรื่องปกตินะครับ กรรมการเตือนนะอย่าเห็ดเขาแห้งเลยลูกเขาไม่พอไม่แม่จะไปตีเขาคักตีเขาแน่เลยซกกันเป็นเกมกีฬาครับพ่อมันว่านักชกไทยก็มองหาพี่เลี้ยงมันเตือนอะไรกูวะนะครับเอาครับหมาต่อครับถีบขวาไปครับซีอุยเขมรปักหลักต่อยขวาซีอุยเขมรว่ายังไงซีอุยเขมรปั้งศอกรอดักครับนักชกไทยศอกขวาศอกซ้ายอ้าวซีอุยลงเลยครับ นี่ฮะเอาครับนับครับ2อ้าวลุกแล้วครับแล้วก็แตกด้วยครับซีอุยแตกแล้วครับอ้าวครับถ้าแตกนี้ผมว่ามีบ้าเลือดแน่นอนครับกรรมการให้บอกว่าให้พักก่อนอ้าวเดี๋ยวซีอุยบ้าเลือด